บัวประดับในประเทศไทย เป็นหนังสือปกแข็ง ภาพสี ทุกหน้า เสนอ เกี่ยวกับบัว บัว อธิบายด้วยว่า อย่างไร เรียกว่า อุบลชาติ อย่างใดเรียกว่าปทุมชาติ พูดง่ายๆว่า ถ้าเป็นอุบล ก็คือ เป็น นี่หน้านี้เขาอธิบายถึงความแตกต่าง ของ บัว ถ้าเป็นอุบลเนี่ย ก็คือ ไม่มีหนาม เป็น คือก้านอ่ะ ก้านเขาอ่ะ กินได้ ก้านอ่อน แต่ถ้าเป็นอุบล แต่ถ้าเป็นปทุมชาติเนี่ย ก้านแข็ง ผิวใบไม่จับน้ำ ก้านแข็ง ดอกชูพ้นน้ำ พวกนี้ก็เป็นพวกตระกูลบัวหลวง แล้วยังมีบัวอีกชนิดหนึ่งก็คือ บัววิกตอเรีย ใบใหญ่มีหนาม ลอยแตะผิวน้ำ ก้านใบมีหนาม ก็เป็นพวกอย่างเช่นบัวใหญ่ๆ ก็คือ บัวกระด้ง บัวกระด้งที่ ที่ เนี่ยอย่างเนี้ย อันนี้เขาเรียกว่า บัวกระด้ง เล่ม เล่มนี้ ก็ รวบรวม พันธุ์บัว ที่ ปลูก และก็จำหน่ายในประเทศไทย แต่ อันนี้ พิมพ์มาตั้งแต่ปี นี่ต้องดูปีว่า สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มัน เกือบจะยี่สิบปีแล้ว มันก็คงจะ น่าจะ มีพันธุ์ใหม่ๆ เพิ่มขึ้นมา ดูสารบัญ สารบัญเขาบอกว่า มีนี่หน้าสารบัญ บอกว่าบัวประดับในประเทศไทยหลักเกณฑ์และวิธีการศึกษาลักษณะพันธุ์ทางพฤกษศาสตร์ มีประวัติอันนี้หน้ายี่สิบสองมีประวัติ เสนอพันธุ์บัว พันธุ์บัวฝรั่ง พันธุ์บัวผัน พันธุ์บัวสาย พันธุ์บัวหลวง และหน้าท้ายสุดก็คือดัชนี ดัชนีก็แปลว่า แปลว่านี่นี่อย่างเงี้ย ดัชนีค้นชื่อพันธุ์บัว หน้าสุดท้ายหนังสือแข็งแรง เย็บอย่างดี กระดาษก็อย่างดี